นะคะก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสผมมาแบ่งปันนะคะ เรื่องบัญชีภาษีการเงินนะคะ วันนี้ก็จะพูดแบบ basic คร่าวๆนะคะ พื้นฐานว่ามีอะไรบ้างที่ ผู้ประกอบการหรือว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้อะค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากรู้จักทุกคนมากขึ้นนิดนึงอะค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยทำอะไรชื่อให้แนะนำนิดนึงนะคะว่าชื่ออะไร แล้วก็ ทำอะไรนะคะ แล้วก็ความฝัน ที่เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของตัวเองอะค่ะอยากทำอะไรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากใครก่อนดีเอ่ย
เป่ายิงฉุบ
ร่วมหุ้นกับสิงคโปร์แล้วก็เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็คืออยู่ตั้งแต่0 ถึง 100จนถึงแบบ จบเรียกว่าจบการศึกษานะคะในเรื่องการดูแลเป็นผู้ช่วยของนักธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะรู้ว่าปัญหาของบริษัทที่มันเป็นขนาดเล็กเนี่ย มันจะเวลาเขาจะก้าวข้ามตัวเองจากตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น เราก็จะรู้ก่อนแล้วก็จะให้คำแนะนำได้นะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้ด้านนี้อันนี้ก็สำคัญมากเลย อันที่เป็นตัว I อะค่ะ investment ตอนนี้ investor ใครมีการลงทุนบ้าง
โผล่มายกไม่สุดนี่ไหมยกประมาณนี้
อันนึง
ถ้ายกนี้ก็
เออ
ยกประมาณนี้อ่ะ
สุดสุดสุด่
ใช นิดนิดหน่อยหน่อยก็ถือว่า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ พี่สุขุมแล้วคะ
Investor investor
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ๋อยังใช่ไหมคะต้องมีก็ถามว่าเพราะอะไรเนี่ยถึงต้องทำบัญชีให้มันมีมาตรฐานด้วย
investor
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุน หมายความว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยต้องการพัฒนาประเทศเนาะต้องการระดมทุนจากภายนอกประเทศ ดังนั้นถ้าคุณน่ะประกอบกิจการประกอบธุรกิจ สมมุติว่าพี่ปฏิวัติเนี่ยทำธุรกิจหมื่นล้าน แล้วต้องการขยายกิจการนะ <laughs> แล้วต้องการขยายกิจการทีนี้ก็มีนักลงทุนเมืองนอกเนาะมีเงินมาแสนล้านบอกอยากจะมาร่วมหุ้น แต่ปรากฏว่าโหงบของคุณปฏิวัติเนี่ย มันยังไงยัดไส้หรือเปล่า ค่าใช้จ่ายมีอยู่จริงไหมหรือว่าเป็นสร้างตัวเลขขึ้นไปเป็นรายได้จริงไหมไม่มีใครรับรองให้ ดังนั้นการที่จะทำให้ตลาดเงินและตลาดทุนเนี่ยสามารถที่จะหมุนโฟลว์ไปทั้งทั่วโลกได้เนี่ย นักบัญชีต่างๆเนี่ยเขาก็เลยรับรองกันหลายประเทศเป็นมาตรฐานการเงินระหว่างประเทศ แล้วแต่ละประเทศน่ะก็เอาไป adapt ใช้นะคะบางตัวเนี่ยที่มันยากและซับซ้อนธุรกิจที่ยากและซับซ้อนเนี่ยเขาจะใช้เวลาพิจารณาแบบเอามาระดมความคิดกันในประเทศว่าจะประกาศใช้ได้ไหมบางตัวที่แบบจะประกาศแล้วถูกเลื่อนออกไปก็คือธุรกิจ ปรับตัวไม่ทันเขาก็ร้องเรียนกับหน่วยงานราชการว่าอย่าเพิ่งประกาศใช้
คัดค้านก่อนอย่าเพิ่งประกาศใช้
ใช่ตัวเนี้ยดังนั้นตัวเนี้ยค่ะก็จะตามหลังอันเนี้ยประมาณ1 ปี เพื่อเอามา ตัว TFRS จะตามหลัง IFRS อยู่ประมาณ1 ปี อันนี้คือมาตรฐานรายงานทางการเงินของงบการเงิน
ได้ความรู้
ตามหลังเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ล้าหลังอะไรอย่างนั้นนะหมายถึงว่าฉบับเนี้ยเรา